ถ้าหน้าจอมันโล่งๆนะครับ มีวิธีตั้งค่าอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ เช่นวัดรอบครับ อาร์ พี เอ็ม แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ กดปุ่มนะครับ สามขีดนะครับ เพื่อเข้าเมนูของเขานะครับ แล้วก็เลือกลงมาด้านล่างนะครับ ให้ เป็นที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าหน้าจอ มุมมองคลาสสิกครับ อันนี้คือจะให้เป็นตัวเลขแบบล้นๆก็ได้ หรือถ้าจะเป็นแบบมุมมองคลาสสิกที่เป็นภาพแบบกลมๆ มาตรวัดทรงกลม เปิดระบบเขาเลยครับ แล้วก็เนื้อหาหน้าจอกดเลื่อนเข้าไปครับ มาวัดฝั่งซ้ายยังไม่ได้เปิดนะครับ กดมาวัดฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กดมาตรวัดรอบเปิดระบบมันครับ มาวัดฝั่งขวาครับ เปิดระบบครับ ติ๊กมันให้มันโชว์ครับ อันนี้ย้อนกลับครับ ย้อนกลับอย่างนี้นะครับ ย้อนกลับเบิ้ลหลายครั้งครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับผม จอทางซ้าย จอทางขวา แล้วก็มาตรวัดกลมๆที่เป็นแบบดูแบบคลาสสิกดี